สวัสดีครับ ผมนายวายุแก้วประวัติ ขอนำเสนอสุจริตโมเดล ต้นแบบแนวทางต้านทุจริต เรามาทำความรู้จักบุคคลที่เป็นครู ผู้มีแต่ให้ และเป็นต้นแบบในการต่อต้านทุจริตกันนะครับ คุณครูพงษ์พัฒน์แก้วสมบูรณ์ ปัจจุบันรับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ อดีตครูอัตราจ้างโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา เป็นครูแกนนำการต่อต้านการทุจริต ครูได้สร้างกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการทุจริตอย่างแท้จริง โดยยึดหลักประชาธิปไตย ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดี และร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติ ผ่านกิจกรรม ดอกรักช่อสะอาด โปร่งใส ร่วมใจต่อต้านคอร์รัปชัน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ เข้าใจได้ง่าย และปลูกฝังสำนึกความซื่อสัตย์สุจริต โดยนำคุณธรรมมาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง และมีการเผยแพร่ความรู้ไปยังผู้ปกครอง คนรอบข้าง และชุมชน เพื่อขยายความรู้ความเข้าใจออกไปให้ได้มากที่สุด และสร้างสังคมที่ไม่ทน ไม่เฉย ต่อการทุจริตทุกรูปแบบ และส่งเสริมการขับเคลื่อนลักษณะโครงงานคุณธรรม ยึดหลักแนวคิด 4+6 โมเดล ในการขับเคลื่อนและพัฒนาพฤติกรรมด้านความซื่อสัตย์และการต่อต้านการทุจริต โดยทำทั้งโรงเรียนควบคู่กับชุมชน เพื่อสร้างสถานศึกษาให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม ผลงานของครูพงษ์พัฒน์แก้วสมบูรณ์ ได้รับการยกย่องจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ดังนี้ ตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม ได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับครู การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขัน กิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ระดับภูมิภาค การนำเสนอผลงานในกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ ภายใต้แนวคิด สร้างเสริมความซื่อสัตย์ร่วมต่อต้านทุจริตด้วย 4+6 โมเดล ผ่านระบบออนไลน์ และทุกท่านสามารถรับชมเนื้อหาเพิ่มเติม โดยการสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าคุณครูพงษ์พัฒน์แก้วสมบูรณ์ จะเป็นต้นแบบด้านการต่อต้านการทุจริต และสุจริตโมเดล ให้กับผู้รับชมนำไปพัฒนาและสร้างกิจกรรมให้กับเยาวชน ให้เป็นผู้รู้จักหน้าที่ มีระเบียบวินัย รู้หลักธรรมาภิบาล ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย และร่วมกันต่อต้านการทุจริต เพื่อให้ประเทศไทยเป็นบ้านเมืองสุจริต สู่สายตาประชาโลกต่อไปครับ ขอขอบพระคุณครับ